ฉันอยากซื้อกระเป๋าจังเลยไปดีกว่า ว้าว ร้านกระเป๋า เออ อ้าว พี่ คุณพี่คะ มีกระเป๋ายี่ห้อ ชาแนลบ้างไหมคะ มีจ้า เดี๋ยวพี่ให้ดู มานี่มา มานี่มา หนูนั่นแหละ มานี่มา เดี๋ยวพี่พาไปดูนะ เนี่ย ฝั่งนี้นะก็จะเป็นของ ชาแนลนะ แล้วก็นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกุชชี่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้และตรงนี้จะเป็นฝั่งของกุชชี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นฝั่งของชาแนล ตรงนี้ก็ด้วยนะ เอาล่ะ จะเอายี่ห้ออะไร บอกเลย งั้น เอาชาแนลสิคะ รออะไร อ่าเดี๋ยวพี่เอาให้ รอพี่แป๊บหนึ่ง ใบ นี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ราคาทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รับโอนได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องมาสแกนก่อนนะคะ มันถึงจะโอนเข้าได้ ค่ะ สแกนก่อนนะคะ จ้า สแกนเสร็จแล้วค่ะ จ้า อุ๊ย เงินเข้าแล้ว งั้นโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ ดีจริงๆเลย ได้กระเป๋าแพงๆด้วย มีใบเดียวที่ฉันได้นะเนี่ย นี่ถ้าฉันน่ะ ไม่ไปขอพี่นะ ฉันน่ะคงอดไปตั้งนานละไปดีกว่า และย้อนกลับ ไปที่เบล ไฮ ฉันว่านะ ทำไมเขาไม่มาสักทีอ่ะ เพื่อน มิ้วนะมิ้ว ไม่มาสักที โอ้ย ต้องคุยกับอาจารย์เรียนพิเศษเนี่ยหืม เสียเวลาชะมัดเลย แต่ยังไงมันก็ต้องทำเดี๋ยวเกรดตกแน่นอน หืมนี่ ไปดีกว่า จะไปยังไงเนี่ย รีบวิ่งไปดีกว่า โอ้ย แต่ฉันก็วิ่งช้าเกินไปอ่ะ รีบวิ่งรีบวิ่ง เรานี่ก็วิ่งช้าจังเลย เห็นเขาบอกว่ามีร้านขายกระเป๋าแบรนด์ดังๆเปิดใหม่ มันก็น่าจะใช่ ไปดีกว่า รีบวิ่งไปดีกว่า เดี๋ยวอีเบลมันก็รอเราเอา เอ้า นั่นไง อยู่ตรงนั้นนี่เอง เอ้า นี่มัน ยายแอนนี่ แอนแอนอะไรหรอ เธอ นั่นมันชาแนลใช่ไหม ใช่ไง เธอซื้อมาจากร้านไหน ก็ร้านหนูไง ว้าว ไปดีกว่า รีบวิ่งไปดีกว่า รีบวิ่งไปดีกว่า โอ๊ย โอ๊ย วิ่งช้าจังเลยเรา เฮ้ย ฉันมาช้ามากเลยอ่ะ มันช้าเกินไปไหมอะเบล ไม่ช้าหรอกไปไปไป ร้านขายกระเป๋าแบรนด์ดัง ยินดีต้อนรับค่ะ มีแบบไหนบ้างคะ ใช่ค่ะ มีแบบไหนบ้างคะ ด่วนๆเลยนะคะ ขอด่วนๆเลย ตามมาดูค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นของกุชชี่ ตรงนี้ก็เป็นของกุชชี่ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นของชาแนล ตรงนี้ก็ด้วยนะคะ เป็นของชาแนลค่ะ เออ งั้นฉันขอยี่ห้อชาแนลนะคะ เออ คุณคุณชื่อมิวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คุณมิวคะ งั้นคุณเอายี่ห้อชาแนลนะคะ ใบไหนดีคะ อืมใบ นี้ดีกว่าค่ะ วิไม่เอาใบนี้ค่ะใบนี้ ราคา สองหมื่นบาทค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ และคุณล่ะคะ คุณเบล คุณจะเอายี่ห้ออะไรอะคะ อืมอืมอืม งั้น ดิฉัน เอา ยี่ห้อ เอ่ม ยี่ห้อกุชชี่แล้วกันค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ เอายี่ห้อกุชชี่นะคะ ใบนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะ เอาใบอื่นดีกว่าค่ะ ลูกค้าคนนี้ เอาใบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ กี่บาทคะ อืมราคาทั้งหมดสามหมื่นบาทค่ะจะรับโอนรับ รับโอนหรือว่า จ่ายเงินสดหรือจ่ายบัตรเครดิตดีคะ โอ้ย งั้น จ่าย บัตรเครดิตค่ะ บัตรเครดิตเหรอคะ งั้นกรุณารอสักครู่นะคะ ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ยจีเบลงั้นฉันไปรอหน้าร้านแล้วกันนะ โอเคโอเคโอเค โอ้ยสแกนอีกแล้วเหรอ งั้น อาค่ะบัตรเครดิตบัตรเครดิตมีเงินกี่บาทคะสามหมื่นพอดีเลยค่ะ อืม บัตรเครดิตใช้ไม่ได้ค่ะเพราะมันหมดอายุแล้ว งั้น จะเอาสแกนหรือว่าเงินสดดีคะ งั้นเออรับโอนค่ะสแกนค่ะ รับโอนสแกนนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เงินเข้าแล้วค่ะ งั้นโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ รอนานไหมนั่นน่ะ ฮะ รอนานไหม ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
โอ้แล้ว
กลับบ้านกันไป
พอแล้ว
ไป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 กลับบ้านกัน โอ้ย ได้กระเป๋าใหม่ทั้งทีมันก็ดีแบบนี้แหละเนาะ มันใช่แน่นอนอยู่แล้วแหละ
แหละ
โอ้ยขายดิบขายดีจังเลย หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่น รวมกัน เป็นหกหมื่นบาท โอ้ย ได้เงินหกหมื่นบาท เอาแต่สแกน สแกน สแกน สแกนอะ แต่ก็ โอ้ย ตู้ เอ ที เอ็ม ล่ะ จุดจุดจุดหนึ่งชั่วโมงผ่านไป เฮ้ย ได้ละ กว่าจะได้นะเนี่ย พรุ่งนี้ขายอีกดีกว่า ขายดี ขายดี เอาละค่ะ ก็เรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ดูเรื่องนี้คลายเครียดไปก่อนนะคะเอาละค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย